เขาดูเหนื่อยๆเราฝึกหนักเกินไปหรือเปล่านะ ผมลงทะเบียนไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะว่าคุณเข้าโรงเรียนผมจะให้คุณฝึกน้อยลง เขากำลัง ฉันรู้สึกกังวลนิดหน่อยแฮะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว คุณคือไซรัสยูใช่ไหมครับ ช่างเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาจริงๆนะครับ ไซรัสยูใครเหรอ ทุกอย่างยังไม่ค่อยคุ้นเคยนัก ไม่ต้องกังวลนะ ฉันได้นัดนักเรียนคนอื่นพาคุณชมรอบๆแล้วล่ะ ฉันยังไม่ชินกับชื่อใหม่ของฉันเลย เขาเป็นชายหนุ่มที่ยอดเยี่ยม ฉันคิดว่าคุณสองคนน่าจะเข้ากันได้ดีมาก อ่านั่นแหละเบลลี่ สวัสดีครับ นั่นเขานี่ ฉันขอแนะนำคุณ ขอไฟล์ของเขาให้ผมดู เออไม่ต้องกังวลหรอกครับ ผมดูแลตัวเองได้ มันไม่ใช่ความคิดที่ผิด มันคือนิสัยการทำงานของฉัน โปรดให้เขาไปคุ้นเคยกับแคมปัสเบลลีเถอะครับ บายครับ ตามผมมานะ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่ายากที่จะออกจากโจควินนะ คุณจะดูแลคุณไซรัสอย่างดีใช่ไหมครับ คุณเบลลี แน่นอนสิครับ ที่สระว่ายน้ำ นี่คือสระว่ายน้ำในวิทยาเขตของเรา ปกติแล้วมักจะแออัด แต่วันนี้ปิดซ่อมบำรุงนะครับ คุณชอบว่ายน้ำหรือเปล่าครับ ฮะ เดเวียน เดเวียนคือใครเหรอครับ ผมชื่อไซรัส เป็นไปได้ยังไงกัน ผมจำคุณได้ เมื่อฉันยังเด็กพ่อพาฉันไปเยี่ยมอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ที่ฉันเห็นคุณ พ่อฉันไม่เคยให้ใครเห็นหน้าฉันเมื่อแขกมาที่บ้าน เขาจะเห็นหน้าฉันได้ยังไงกัน คุณลืมไปแล้วหรือยัง แต่ฉันยังจำได้ชัดเจน คุณกำลังนั่งอยู่ในสวนเหมือนเจ้าชายน้อยผู้งดงาม แม้แต่ผมของคุณก็เปล่งประกาย มันนานมาหลายปีแล้ว แต่ฉันก็คิดถึงเวลานั้นตลอดเวลา สิ่งที่ไร้เทียมทานและเปราะบางมีอยู่เต็มไปหมดบนโลกนี้ เหมือนกับนกขมิ้น ฉันไม่ควรแตะต้อง บะเบลลี่ ตอนนี้ในที่สุด ในที่สุดฉันก็จับคุณได้ ทนมันไว้ ฉันหายใจไม่ออกแต่ฉันต้องทนมันให้ได้ ฉันไม่สามารถทำอะไรวู่วามได้ ก่อนจะได้รับความไว้วางใจจากเขา ร้องออกมาและต่อสู้เลย ครั้งหนึ่งยังไม่มีใครสามารถเข้าถึงคุณได้ แต่ตอนนี้คุณอยู่ในความเมตตาของฉัน ปล่อยฉันนะ เขาให้ฉันลงไปแล้วเขาก็ช่วยฉัน เขาสนุกกับการควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันเคยคิดว่าคุณไร้เทียมทาน แต่ตอนนี้คุณถูกทิ้งที่หน้าประตูบ้านฉันแล้ว ฉันจะทำให้แน่ใจว่าจะสนุกกับคุณ ปล่อยเขาซะ นี่คือสิ่งที่ฉันคาดหวังจากนักเรียนระดับแนวหน้าของโรงเรียน คุณโจควินครับ คุณกำลังเข้าใจผิดนะครับ เดเวียนตกลงไปในสระเมื่อกี้นี้ และผมเป็นคนช่วยชีวิตเขา เดเวียนเหรอ ไม่ว่าคุณจะเข้าใจผิดว่าไซรัสเป็นใคร อย่ายุ่งกับเขาไม่งั้นผมจะจบชีวิตคุณ คุณสามารถปกป้องเขาได้จริงเหรอ แม่กับพ่อเคยปกป้องฉัน ตอนนี้กลายเป็นโจควิน ฉันไม่ต้องการที่จะซ่อนหลังคนอื่นตลอดไป คุณเดินได้ไหม ได้ อะ ค่ะคุณ แต่ถ้าโจควินเป็นเหมือนครอบครัวของฉัน ทำไมหัวใจของฉันตอนนี้ วูบวาบทันที ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ยินดีต้อนรับสู่เซนต์จอห์นนะครับ เราจะมาใช้เวลาที่เหลือด้วยกันที่หลัง สักวันหนึ่ง ใกล้วิทยาเขต ฉันไม่คิดว่าเบดลีย์จะจำฉันได้ แต่นั่นทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นจริงๆ อย่างน้อยฉันก็ไม่ต้องคิดวิธีที่จะได้รับความสนใจจากเขา ปัญหาเดียวคือบุคลิกภาพของเขามันไว้ใจไม่ได้ ถอดเสื้อของคุณออก แต่ว่า ฮะ นิ้วของเขาร้อนจัง และลมหายใจของเขาก็แรงมากบนผิวของฉัน อ้อย ทำไมคุณถึงหน้าแดง อ่า เขาทำแบบนี้อีกครั้ง แต่ฉันยังคง เขาอยู่ใกล้มาก คุณขาดความสามารถในการรับรู้ถึงอันตราย เขาเฝ้าดูคุณเหมือนหมาป่าเพื่อล่าเหยื่อ แต่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อปกป้องเขา หมายถึงใครน่ะ บิลลี่เหรอ แต่ดูสายตาของโจควินตอนนี้สิ เขาดูมีผลกระทบมากกว่าฉัน ฉันดูไฟล์ของเขา คุณจะไม่ปลอดภัยที่เซนต์จอร์จ คุณต้องย้ายโรงเรียน ผมจัดการเขาได้ครับ คุณไม่ได้ฝึกผมมาเพื่อสิ่งนี้เหรอ ฉันอารมณ์เสียใส่เขาหรือเปล่า คุณ ดูสิ คุณไม่ได้เตรียมตัวให้พร้อมเลย คุณเพิ่งใส่อะไรเข้าในปากผมเหรอครับ ยาแก้หวัด
ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ